เรื่องในครอบครัวตอบแทนไม่ได้ แอฟอยากลองพลิกเล่นร้าย อุบตอบเมและแจนน้องสาวอันฟอลโล่สงกรานต์ วันที่ 25 มกราคมที่ลานไลฟ์สไตล์ฮอลล์ชั้น 2 สยามพารากอน ดาราสาวแอฟ ทักษอร ภักดิ์สุขเจริญได้ให้สัมภาษณ์ในงานฉลองครบรอบ 5 ปี โครงการแว่นตาเพื่อน้องโดยแว่นท็อปเจริญถึงพัฒนาการของลูกสาวคนสวยน้องปีใหม่ที่กล้าแสดงออกมากขึ้นรวมถึงเรื่องที่น้องสาวของอดีตสามีสงกรานต์ เตชะณรงค์กด follow IG ตนเองอยู่แต่ทว่ากลับ unfollow พี่ชายตัวเอง เอาละครับท่านผู้ชมข่าวนี้ก็จะเป็นการให้สัมภาษณ์ของคุณแอฟนะครับในงานแว่นท็อปเจริญอันนี้เนาะนี่นะฮะ ก็ซึ่งมันยาวมากเลยนะครับเพื่อนๆนี่เพื่อนๆลองดูนะมันยาวมากๆเลยนะครับและเดี๋ยวผมก็จะอ่านให้ฟังเนาะถ้ามีผิดๆถูกๆก็ต้องขออภัยด้วยถ้ายังไงก็กดไลค์ให้กำลังใจกันด้วยนะครับเอาละมาฟังกันเลยนะฮะ ช่วงหลังน้องปีใหม่ดูเป็นมืออาชีพมากเวลาออกงาน นะเดี๋ยวผมสรุปให้ฟังก่อนแล้วกันนะครับ ก็สรุปง่ายๆก็คือว่าคุณแอฟนะครับก็ให้สัมภาษณ์ สื่อเนาะเกี่ยวกับเรื่องของละครว่าประมาณว่า มีละครนะครับว่า มีละครมาแบบทาบทามให้เล่นแล้วคุณแอฟก็อยากเล่นบทร้ายด้วยอะไรแบบนี้แล้วก็ส่วนเรื่องของ พี่น้องนะครับเขาก็จะไม่ขอตอบนะครับผมเดี๋ยวเพื่อนๆไปอ่านเลยแล้วกันเดี๋ยวผมสรุปให้ฟังดีกว่าว่ะมันยาวว่ะเพื่อนๆนี่ฮะ ก็นี่ฮะก็มีแบบมีผู้กำกับหลายคนมาทาบทามให้เธอแบบว่าเล่นบทนี้ไหมอะไรเงี้ยมาชวนเล่นอะไรเงี้ยแล้วก็มีข่าวเมาส์ว่า มีข่าวเมาส์ประมาณว่า มีคนมีนี่ได้ข่าวว่ามีช่องเสนอตัวเลขหลัก10 ล้านให้แอฟมาร่วมงานด้วยอะไรแบบนี้แต่คุณแอฟก็บอกว่าเนี่ยจริงๆเวลาคุยงานจะคุยตัวงานมากกว่านี่จะคุยตัวงานกับตัวบทมากกว่าไม่ได้คุยเรื่องเงินเป็นหลักนะครับผม เราเชื่อว่าเธอนี่มีเงินเยอะอยู่แล้วนะครับนั่นแหละครับแล้วก็จะคุยเรื่องของการว่าแบบ ต้องไปทำงานไกลไหมหรืออะไรไหมอย่างเงี้ยเพราะเธอไม่อยากจะออกห่างจากลูกนะครับผม นี่ฮะเพราะว่าเราก็ยังไม่พร้อมที่จะทิ้งลูกไปไกลๆด้วยอะไรแบบนี้เนาะเดี๋ยวผมสรุปให้ฟังเนาะถ้าเพื่อนๆอยากอ่านตามไปอ่านในลิงก์ข่าวเองนะครับ นี่ครับเมื่อผู้สื่อข่าวนะครับถามถึง กรณีที่ว่าน้องสาวของสงกรานต์ follow IG ของตัวเองแต่ว่าถ้าว่ากลับ unfollow พี่ชายตัวเอง คุณแอฟก็ได้บอกว่าเห็นบ้างแต่ถ้าว่าถ้าจะให้ตอบเรื่องเหตุผลเรื่องอะไรเนี่ยไม่สามารถตอบได้จริงๆเพราะว่าความสัมพันธ์เนี่ยมันเกิดในครอบครัวของเขาเองอันนี้ไม่สามารถตอบได้ค่ะนี่เห็นไหมครับ นะครับแล้วผู้สื่อข่าวก็ถามว่าแสดงว่าความสัมพันธ์ของแอฟกับน้องสาวของสงกรานต์ยังรักใคร่กันดี คุณแอฟนะครับก็ได้ตอบว่าก็เหมือนเดิมค่ะเรื่องเจอกันอาจไม่ค่อยได้เจอเพราะว่าส่วนใหญ่น้องๆจะอยู่ที่เขาใหญ่ แต่อย่างช่วงวันเกิดปีใหม่ที่ผ่านมาอาหลานๆเขาก็ได้เจอกันนั่นแหละครับผม นี่ลองไปดูภาพกันดูนะครับเนาะในงานแว่นท็อปเจริญนะครับเกี่ยวกับโครงการเพื่อน้องอะไรสักอย่างนะฮะ นี่ฮะน้องปีใหม่ก็เริ่มกล้าแสดงออกขึ้นมากแล้วนะฮะ คุณแอฟก็ได้ให้สัมภาษณ์เกี่ยวกับน้องปีใหม่ด้วยนะว่า น้องปีใหม่เนี่ยก็ยังไม่แน่ใจเหมือนกันว่าอยากจะเข้าวงการไหมแต่ถ้าก็คือ คุณแอฟก็จะให้เป็นไปตามที่เขาชอบนะครับถ้าน้องปีใหม่อยากเข้าวงการก็ให้เข้านั่นแหละนั่นแหละ นะนั่นแหละครับเพื่อนๆนะสุดท้ายนี้นะครับเพื่อนๆก็ต้องขอขอบพระคุณข้อมูลจากข่าวสดนะครับผมถ้ายังไงก็เจอกันข่าวต่อไปเนาะข่าวนี้ถ้าเพื่อนๆอยากจะอ่านเต็มๆก็ตามไปอ่านกันเนาะ ผมก็ได้สรุปให้ฟังแบบคร่าวๆแล้วนะครับยังไงก็ย้อนฟังกันดู ยังไงก็กดไลค์ให้กำลังใจกันด้วยอาจจะสรุปยังไม่เก่งนะครับแต่นานๆไปนี่เก่งแน่นอนครับ กดไลค์ให้กำลังใจกันไว้ก่อนเลยคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นด้วยเจอกันครับ